เรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา หลายคนไม่สามารถเอาประสบการณ์จากเรื่องราวที่มีทั้งดีและร้ายมาปรับใช้กับชีวิตได้ ยังพร่ำบ่นกับเรื่องราวแย่ๆ โชคชะตาฟ้าดินลงโทษ ทุกข์ใจไม่เว้นวัน แต่ในทางกลับกัน บางคนสามารถนำประสบการณ์ที่เจอมาปรับใช้และเติบโตได้อย่างดีเยี่ยม ดีอย่างน่าภูมิใจเป็นที่สุด มีเรื่องไหนในชีวิตที่คุณควรภูมิใจบ้างล่ะ มาฟังกันค่ะ คุณกำลังรับฟัง สติสตางค์ Strongstep Podcast มาฟังสิ่งที่จะช่วยเพิ่มความสุขให้คุณได้มากขึ้น ทำให้คุณใกล้ความสำเร็จขึ้นอีกขั้น มาสนุกกับการพัฒนาตัวเองไปด้วยกันค่ะ เคยไหม บางสิ่งมันเริ่มเปลี่ยนไป จากที่เคยอินกับบางเรื่องชนิดที่ขาดไม่ได้เลย วันนี้มันกลับไม่ใช่ คนที่คุณเคยเกลียดมาก แต่วันนี้คุณกลับยิ้มให้ได้ มันแปลกไหมล่ะ ชีวิตของคนที่โตขึ้นก็เป็นแบบนี้แหละ เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น จากประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามาในทุกๆปี เดี๋ยวนี้เราสามารถยิ้มให้กับความทุกข์ได้ เพราะเรารู้ว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ก็ในเมื่อไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน ไม่มีอะไรถาวร คนฉลาดคือคนที่ปรับตัวและเรียนรู้ว่าชีวิตก็เท่านี้ ยิ่งทำได้เร็วก็ยิ่งดี จะได้มีความสุขกับชีวิตได้ แม้ว่ากำลังทุกข์อยู่ก็ตามเอาว่ามาดูสัญญาณเล็กๆกันนะ ว่าอะไรที่บอกให้รู้ว่าคุณเติบโตขึ้นมาจากเมื่อหลายปีก่อน เติบโตทั้งในอารมณ์และความคิด แถมเดี๋ยวนี้ยังเป็นมิตรที่ดีต่อเพื่อนร่วมโลกอีกต่างหาก มาค่ะ ถ้าอยากรู้จะเล่าให้ฟัง ข้อหนึ่ง ความผิดหวังไม่ทำให้ตายแต่ทำให้โต เมื่ออายุยังน้อยอารมณ์เราจะรุนแรงมาก เวลาเสียใจอะไรก็จะรู้สึกสะเทือนใจมากเป็นพิเศษยิ่งใครขัดใจก็ยิ่งเสียใจเสียความรู้สึก ส่วนเรื่องความรักไม่ต้องพูดถึง มันเจ็บลึก ร้าวรานสุดๆไปเลย แต่พอเวลาผ่านไปทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ความรู้สึกก็เปลี่ยนไปเช่นกัน ตอนนี้ความผิดหวังไม่ได้ทำให้รู้สึกเสียใจเท่าเมื่อก่อน มันอาจทำให้รู้สึกไม่ดีได้บ้าง แต่ก็ไม่เท่าไหร่ ตอนนี้มันทำให้เข้าใจอะไรได้ดีขึ้นและเติบโตขึ้นกว่าเมื่อก่อนวันเวลาผ่านไปเราเรียนรู้เพิ่มขึ้นทุกวัน ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตคือการสะสมประสบการณ์ที่มีคุณค่า ข้อสอง ใครล้มก็อย่าข้าม วันหนึ่งอาจถึงตาเรา เมื่อเวลาสุขสมหวัง อย่าชะล่าใจ อย่ามองคนอื่นเหมือนสัตว์สิ่งของหรืออากาศธาตุยามที่เขาล้ม อย่ามัวเมาประมาท วันหนึ่งคุณอาจจะล้มบ้างก็ได้ ไม่มีใครรู้อนาคตได้ไม่ใช่หรืออย่าปล่อยให้ความสวยหรูหราฉาบฉวยภายนอกของชีวิตกลืนกินคุณได้ ชีวิตมันมีขึ้นมีลงเป็นเรื่องปกติธรรมดา และแน่นอน ในเมื่อมันก็สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนได้ เราควรเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เท่าที่จะทำได้น่าจะดีกว่า ข้อสาม รู้ว่าปัจจุบันที่ดีมาจากสร้างเหตุดีในอดีต ถ้าปัจจุบันคุณมีชีวิตที่ดี มีฐานะร่ำรวย มีคนรักใคร่ห้อมล้อม แสดงว่าคุณมาถูกทางแล้ว แกะรอยแนวทางที่คุณทำมานี่แหละ และทีนี้คุณก็จะได้เรียนรู้เองว่าสิ่งที่คุณมีอยู่ในตอนนี้มันมาจากเหตุดีๆ เรื่องดีๆที่คุณสร้างมาก่อนหน้านี้ ความพยายามอย่างมุ่งมั่น ความลำบากลำบนที่คุณอดทนมาตลอด และผลของมันก็มาปรากฏในตอนนี้นี่แหละ ดังนั้นคุณจึงรู้ว่าต้องทำมันต่อไปนั่นเอง ข้อสี่ สมหวังกับผิดหวังมันของคู่กัน เมื่อหลายปีก่อนหลายคนคงไม่ทันสังเกตว่าสมหวังกับผิดหวังมันของคู่กัน คนมักจะจำได้แต่เรื่องที่ผิดหวังเจ็บช้ำอะไรต่างๆนานา หลงลืมว่าความสุขสมหวังก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเช่นกัน เพราะยามสุขเรามัวแต่ดีใจเลยเห็นว่ามันมีเวลาที่สั้นมาก ส่วนความทุกข์ทำไมมันช่างดูยาวนานเหลือเกิน พอมีอายุมากขึ้น คุณก็เริ่มเรียนรู้ว่าความสุขสมหวังมันก็มีเวลาของมัน มันมาได้ มันก็ไปได้ แล้วก็เริ่มเรียนรู้ว่าควรเผื่อใจไว้ยามทุกข์ ยามผิดหวังด้วยเช่นกัน ควรเสียใจแค่พอประมาณ วางใจกลางๆ คิดเสียว่าเดี๋ยวทุกอย่างก็ผ่านไป เพราะทุกข์กับสุขมันของคู่กัน ข้อห้า ต้องให้คนอื่นก่อนเสมอ เมื่อก่อนการได้รับสิ่งต่างๆจากผู้อื่น มันคือความรู้สึกพิเศษ เหมือนมีคนมาใส่ใจให้ความสำคัญ มันชวนปลื้มใจและดีใจอย่างบอกไม่ถูก ยิ่งถ้าได้รับของจากผู้ใหญ่ อย่างคนที่มีอายุมากกว่า พูดดีๆ กล่าวชมเชย หัวใจมันพองฟูมีความสุข แต่ตอนนี้เวลาผ่านล่วงเลยมา เราเองกลับเป็นคนคนนั้นได้เสียเอง คนที่ช่วยให้คนอื่นปลื้มใจมีความสุข เป็นแรงผลักดันให้เขาไปต่อได้ และเวลาทำให้เรียนรู้ว่าการให้คนอื่นก่อนมันมีความสุข มันเป็นเรื่องที่เราสามารถจะสร้างมิตรไมตรีต่อกันได้ เหมือนยิ่งให้ยิ่งได้รับ ได้รับความสุขเองก่อนเลยที่เราได้ทำสิ่งดีๆ อย่างอื่นถ้าจะได้นั่นคือกำไร และนี่แหละห้าเรื่องที่คุณรู้ว่าคุณโตขึ้น คุณเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้ว วันนี้คุณมองทุกอย่างด้วยความเข้าใจมากขึ้น อยากให้ชีวิตมีความสงบสุข มีชีวิตที่ราบรื่น ไม่ต้องหวือหวา แต่มีความสุขไปกับมันได้ ยามทุกข์ก็ยิ้มได้ ยามสุขก็เข้าใจว่ามันมีวันหมดได้เช่นกัน อย่างไรก็ตาม การเรียนรู้และปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมในชีวิต คือสิ่งที่มนุษย์ต้องทำเป็นปกติวิสัย เรามักเรียนรู้ที่จะหาทางออกจากปัญหาต่างๆได้เสมอ แค่อยู่บนความเข้าใจ อะไรๆก็รับมือได้ทั้งนั้นแหละนะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ แต่ถ้าใช่รู้ว่าแคร์ก็คอมเมนต์มานะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ หากใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ